สวัสดีครับ นะฮะตอนนี้ก็เป็นนะ อีกวันหนึ่งที่อากาศนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อีกแล้วนะครับ ก็อากาศอย่างนี้นะครับก็ นะฮะง่วงนอนเลยทีเดียวอากาศดีมากนะครับน่านอนเลยทีเดียวนะครับ อากาศ นะฮะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ไปหาอะไรดื่มกันนะครับ แก้ง่วงนะครับ เดี๋ยวตอนเนี้ยผมกำลังเดินทางไปที่ amezon นะครับ จะพาท่านผู้ชมไปที่ amezon นะครับ ไปดูว่าเมนูที่ผมทานเนี่ยนะครับ หลักๆแล้วจะเป็นเมนูอะไร แล้วเราจะไปดูกันว่านะครับ เมนูยอดฮิตประจำนะครับ amezon นะครับ ที่สั่งบ่อยที่สุดเนี่ย นะครับ จะเป็นเมนูอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรานะครับ จะไปดูพร้อมกันเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วง่วงมากเลยครับผม นะฮะ เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันที่ amezon นะครับผม พร้อมแล้วไปกันเลย นะฮะตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเอา black coffee ไม่ใส่น้ำตาลครับ แก้วหนึ่ง
ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
เออ มีอะไรจะถามอย่างหนึ่ง เอาใครจะตอบเนี่ย เร็วๆ ใครจะตอบได้บ้างเร็วๆ
ถามมาสิคะ
ใครจะตอบได้บ้าง
ถามมาเลยค่ะ
ไหนเนี่ยไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยมานี่เลยดิ ถามอะไรหน่อยครับ ถามถามอะไรหน่อย
โทรมาตอบเร็วๆไม่ดีว่ะ
ไม่ไม่ใช่นิสัยไม่ดีคือเนี่ยผมจะถามว่า เมนูที่ลูกค้ากินบ่อยที่สุดอะที่เนี่ยที่สั่งบ่อยที่สุด เอออยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไร
ที่ลูกค้าสั่งบ่อยที่สุด
ใช่ใช่อยากอยากรู้เฉย
ชาเขียวปั่นค่ะ
ชาเขียวปั่นเหรอแสดงว่าที่เนี่ย พนักงานที่เนี่ยทำอะไรหวานๆอร่อยใช่ไหมร้านนี้ใช่ไหม
อืม
ถูกต้องไหมหันหันหน้ามาหน่อยทีเร็วๆ
ใช่แล้วค่ะ
หันหน้าหน่อย เดี๋ยวจะเอาไปลงช่องให้ นะครับ แต่ถ้าเป็นเมนูที่ผมทานบ่อยๆก็จะเป็นนี่ครับ black coffee ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ มาทานบ่อยที่นี่นะครับ ที่นี่เขาเรียกปั๊มเป็นของอะไรเนี่ยสาขาไหน เขาเรียกว่าปั๊มตรงนี้เขาเรียกว่าปั๊มอะไรเนี่ยปตทสาขาอะไร
ปตทศูนย์ใหม่ค่ะ
ฮะ ปตทศูนย์ไหมอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอะไร
อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
บอกก็ด้วยเลยครับ
เส้นมุกดาหารคำชะอีค่ะ ออกจากนอกเมืองมาประมาณ
โอ้โห
สามกิโลค่ะ
นะฮะพนักงานเริ่มใช้เสียงสอง เริ่มใช้เสียงสองแล้วนะเพราะรู้ว่าจะไปออกช่อง ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ชมดูนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ผมขับรถมาในครึ้มนะครับ อากาศครึ้มอีกแล้ว พออีกสักพักหนึ่งดูครับเนี่ยไม่เกินสิบนาทีดูครับ แดดตอนนี้โหแรงมากเลยขออนุญาตสักครู่นะครับ โอ้ โอ้ นะครับ เรียวๆกันไปเลยนะครับตอนนี้มันก็ขออนุญาตถอดแมสสักนิดนึงเอาหายใจไม่ออก นะครับ โห ดูอากาศนะครับ นี่แค่เนี่ยตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงเองนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ดูอากาศนะครับช่วงที่ผมขับรถมาเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยมันครึ้มนะครับ มันมืดครึ้มเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเราซื้อใส่ นะครับ เราก็ได้ทราบกันไปแล้วเป็นเมนูนะครับแล้วแต่นะครับ แล้วแต่สาขาแล้วแต่ละพื้นที่นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับคนที่ชอบทานส่วนมากเนี่ย อ่าผมก็สอบถามพนักงานเขาแล้วนะครับก็จะ ประมาณนี้เองนะครับก็ นะ ก็ได้ไปนะ สอบถามนะครับน้องๆเขาดูก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะได้เป็น ส่วนมากก็จะเป็นชาเขียวนะครับที่สั่งนะฮะ ส่วนเมนูที่ผมชื่นชอบมากที่สุดแต่ก่อนเนี่ยผมก็ทานนะครับพวกกาแฟคาปูคาปูชิโน่ปั่นนะฮะ แต่รู้สึกว่าพอ รับประทานไปสักระยะหนึ่งเพราะผมกินแทบจะทุกวันนะครับถ้าวันไหนก็ตื่นเช้าหน่อยก็มีอย่างต่ำก็ประมาณสองแก้วนะครับ ผมก็นะแต่ก่อนผมก็กินคาปูปั่นพอพอทีนี้ปุ๊บรู้สึกว่าพอกินไปสักพักหนึ่งเนี่ย เราช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะฮะ ผลที่ตามมาก็คือน้ำหนักนะครับโหขึ้นพรวดเลยทีเดียวครับ นะฮะก็เลยมีพี่คนหนึ่งเขานะครับ เขาอยู่ที่ยิมเนี่ยแหละนะครับ เขา นะ เป็นเทรนเนอร์เขาก็แนะนำว่าให้ให้ทานพวกกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยนะมันจะช่วย burn และเผาผลาญระบบ นะครับ ระบบพวก นะครับไขมันเนี่ยได้ดีกว่านะครับ ผมก็เลยนะครับเริ่มทานตั้งแต่นั้นตั้งแต่นั้นมาโอ้โหแต่พอทานครั้งแรกเนี่ย ท่านผู้ชม นะ ผมแทบ แทบพุ่งนะครับ พอดูดไปคำแรกปุ๊บโอ้โห แทบอ้วกครับ จะอ้วกเลยทีเดียวอันนี้เป็นเรื่องจริงครับแต่พอเออรู้สึกว่าพอลองชิมมาเรื่อยๆตอนเนี้ย นะก็กินมาสักระยะหนึ่งแล้วก็โอเคขึ้นนะครับมันช่วยเรื่อง ระบบ เผาผลาญก็คือช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะครับพอเราทานข้าว นะเข้าเที่ยงเสร็จนะครับช่วงเที่ยงเสร็จปุ๊บนะ ก็ทานตามลงไปเนี่ยผมไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงครับรับรองเข้าห้องน้ำแน่นอนนะครับ นะมันช่วยเรื่องนะครับนี้ด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะครับ นะ อ่าตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินทางกลับไปที่ออฟฟิศนะครับผมนะวันนี้เข้าเที่ยงนี่ ยังรู้สึกเบื่อมากเลยท่านผู้ชมไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ คือตัวผมเองก็ไม่รู้จะกินอะไรนะ ก็ เดี๋ยวเดินทางกลับไปนะครับ นะแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับนะถ้าใครชื่นชอบนะครับคลิปเรียวๆอย่างนี้นะครับนะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตาม What the fuck? เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับเมนูที่ผมชื่นชอบนะครับก็คือ Black Coffee นั่นเองนะครับนะฮะท่านผู้ชมก็ได้ทราบแล้วว่าผมชอบเมนูอะไรแล้วก็นะครับสำหรับสาขาที่ผมไปนี่เนี่ยเมนูหลักๆแล้วที่ นะครับคนที่สัญจรไปมานะครับ ที่ปั๊มเนี่ยเขา นะจะชอบทานก็จะเป็นเมนูหลักก็คือจะเป็นชาเขียวปั่นนะครับ นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบลองคอมเมนต์มาดูครับว่า เวลาท่านไป amezon เนี่ยชอบดื่มเมนูอะไรนะครับ ก็อยากให้คอมเมนต์กันมานะครับดูว่าชอบดื่มเมนูอะไรนะครับเพื่อสุขภาพหรือเปล่าหรือ จะเป็นคาปูปั่นนะครับหรือเป็น black coffee หรือเป็น dark choc นะครับ white choc อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับนะ อ่าเดี๋ยว vlog ถัดไปนะครับนะเดี๋ยวเราก็มาติดตามชมกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ นะ ก็จะอาจจะวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้นะครับหรืออาจจะเป็น vlog พิเศษก็ได้นะครับ vlog ต่อไปนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไปกันแล้วนะครับผมติดตามกันนะครับ ว่า vlog ต่อไปผมจะไปที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ